สวัสดีครับผู้คนมาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow X SDX นะครับผม <laughs> ทดลองนะครับผม ทดลองเปลี่ยนเป็น XDS จาก SD1 ดูนะครับผม ดูว่าจะ work ดีหรือเปล่านะฮะ เออเพื่อนๆว่าไงครับผม จาก SD1 เป็น XDS นะครับผม SDX นะครับผม Shadow X นั่นเอง โอเค จะเปลี่ยนดีหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวจะถามจากเสียงน้องๆทุกคนนะครับผม โอ้ย อะไรครับเนี่ย มีคนผสมหมูพี่อีกแล้วอะครับ สามหมื่น สองหมื่น หมื่นโห อะไรเนี่ย สรัญญพงศ์เบญจวรรณมงคลนะครับผม พี เค เอช อะไรเนี่ย โลกลุกอ่ะ เออ เบญจวรรณนะครับผม ส่วนคนนี้นะครับ เอาอีกแล้วครับผม สุวัจจิตเนี่ย ชื่อมันปิดบังข้างหน้านะ แต่พี่ก็รู้ว่าใครอะครับ ชอบวางยาหมูพี่อะครับ เออ เนี่ยสิริพรนะครับ โอ้โห ผสมหมูพี่รัวๆนะครับผม เงินพี่จริงๆอะขึ้นไปถึงสองล้านนะทุกคน แต่ว่าพี่พี่แบบ รวยจัดอะครับ แบบซื้อของแจกน้องๆอะครับ ในในเอ่อในทีมอะครับ เออ ในเนี่ยครับ คือพี่จะเช้ามาพี่จะทำการแบบหกโมงเช้านะ พี่จะทำการไล่ทำให้อาหารหมูทุกคนเลยนะครับผม เออ ทุกคน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีชาว เอ่อ ไม่ใช่คอยมาเตอร์เดชาว Happyhog คนเลี้ยงหมูนะครับผมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะครับผม โอ้โห น้องหมูหิวนะครับผม วันนี้ก็พี่จะมาทำการอัปเดต น้องหมูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างครับกับฟาร์มที่เอ่อตอนนี้ก็เล่นมาได้อาทิตย์นึงแล้วนะ ได้สัปดาห์ไม่รู้ไม่แน่ใจตั้งแต่เกมเปิดนะ นี่ดูครับผม ฟาร์มพี่ก็หมูเยอะจัดอะครับสิบสองตัวนะครับผม ตอนนี้ เห็นไหมครับผม หมูพี่เพิ่มไปสิบแปดตัวแล้วครับผม เอ่อ คอกจะเพิ่มจำนวนไปถึงสิบแปดตัวนะครับผม <laughs> พี่รอมานานแล้วครับ วันนี้ก็เลเวลสามสิบนะครับนี่ เลเวลสามสิบแต้มมีอยู่เจ็ดสิบสี่แต้มนะครับ คะแนนนะครับ คะแนนทีม คะแนนรวมของ rank นะครับ เออ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ อันดับที่เจ็ดสิบสี่ ไม่ใช่อันดับดิ คือมีเจ็ดสิบสี่คะแนนอ่ะ เออ แล้วก็ดูเข้าไปดูตรงนี้จะมีคะแนนเห็นไหม นี่นี่ นีโอนี่เจ็ดร้อยคะแนนนะทุกคนเนี่ย ก็ไล่กันนะเจ็ดสิบสี่ พี่ก็อยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยที่ตรงนี้กลางๆนี้นะครับ อยู่ต่อจากสิริพรนะ เออ โอเค มาวันนี้พี่จะทำการผสมหมูนะครับผมแบบเยอะๆเลยนะฮะ เนี่ยพี่เงินเยอะจัดนะครับ พี่ก็เลยได้ทำการแบบว่า <coughs> ซื้อไอเทมไว้เยอะจัดนะครับบอกเลย นี่นะดูไว้ สิบยี่สิบนะครับผม ผสมหมูเห็นไหม โคตรเยอะอะครับ เออเดี๋ยวพี่ซื้อแล้วก็แบบว่าซื้อไปให้อาหาร เอฟ ซี ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปซื้อไอเทมนะครับผมจะทำการ เอ่อ ยังไงดี ผสมหมูครับผมต้องซื้อน้ำยาเร่งคลอดนะครับผมมาซื้อห้าเร่งคลอดนะครับผมน้ำยาเร่งคลอดแล้วก็น้ำยาเร่งโตนะครับผม โอเคมาวันนี้เรามาเพิ่มจำนวนฟาร์มเอ้ยหมูในฟาร์มเรานะครับผมโอเคเรามีอยู่ห้าสิบเพชรใช่ไหม พี่จะซื้ออะไรดีพี่อยากซื้อยีนนะครับทุกคน <laughs> อยากซื้อยีนนะครับแต่ว่าถ้าซื้อนี้ก็ได้หมูทีละสองตัวใช่ไหม มันไม่จำเป็นนะครับ พี่จะไม่จำเป็นพี่จะไม่ทำการซื้ออุปกรณ์พวกนั้นทั้งสิ้นนะฮะ แต่พี่จะทำการซื้ออุปเอ้ยทำการสุ่มนะครับทุกคน <laughs> สุ่มมันเลยนะครับพี่จะไม่ทำการซื้อทั้งนั้นนะฮะนี่ครับมาถึงก็ฟรีมาเลยครับผม กดฟรีไปหนึ่งทีนะครับ spin happy spin นะครับผมโอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหน้ำยาอ่ายาถ่ายนะครับใครที่ชอบวางยาพี่นะครับก็บอกเลยว่าเตรียมตัวโดนแน่นอนนะครับผมจีอยากได้ตัวนี้นะครับหมูตัวนี้นะครับผมแล้วก็หมูตัวนี้นะครับนี่หมูทองนะครับ เรามีโอกาสได้นะฮะแต่จริงๆพี่อยากได้นี้นะครับผมนี้นะครับโอเคปะสุ่มกันครับผมทีละห้าเอ้ยสุ่มทีละสิบพี่เคยสุ่มทีละสิบแล้วนะทุกคนโคตรเกลือทุกคนบอกเลย เออแบบ สุ่มทีละห้าดีกว่าทุกคน สุ่มทีสิบไม่ไหววะแม่งเกลือจัด ทีละห้าแล้วกันนะทุกคนนะ let's go วู้ฮู้ทีละห้าหรือทีละสิบมันก็เท่ากันอ่ะทุกคนเออ อันนี้มันลุ้นกว่าไง ดูดิได้สองพันทอง อ้าว ทีละสิบมันก็ใช้ห้าห้าใช้สิบ diamond ห้าสิบ diamond เหมือนกันก็เราก็สุ่มทีละห้านี่แหละเออ วุบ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 ไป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  ยินยินยินโอ้โหหมูทองเกือบได้ว่ะทุกคน อ้าย ไปอีกรอบหนึ่งติดติดไปเลยติดติดไปเลยติดติดไปเลยดิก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 เฮ้ยโอ้โหหมูทอง แม่งเอ้ย ลุ้นหมูทองอะทุกคน อีกรอบนึงอะ ดิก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  หมู แม่งเลยอีกแล้วทุกคนดูดูดิ โอ้ยลุ้นหมูทองทุกคนโอ้ยเกินเกินเกิน มารอบนึง let's go มาว่ะมาว่ะกดคลิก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 มีสูตรอะไรปะ ดูดิทุกคนมีแต่เหรียญอะไรเนี่ย โอ้เกินเกลือ เกลือไปนะทุกคนนะ น้องเออเดี๋ยวขอออกเข้าใหม่ดีกว่าทุกคน ออกเข้าใหม่นะ แบบไม่ไหวอะแบบแม่งเกลือจัด อ่ะไปครับผม ปั่นสปินไปเลยห้า diamond อู้ ยินส์ เกลืออีกแล้วโอ้ย โอ้ย เซ็ง อยากได้ยีนนะครับ เอ้ย ปั่นไป ไม่อยากได้ยีนก็ได้วะ ไม่โลภครับผม <laughs> สองพันอีกแล้วโอ้ยอะไรครับเนี่ย เกิน ไป เอาให้หมด เฮ้ย อือเฮ้ยโหได้ยาได้ ยาถ่ายวะเดี๋ยวก่อนใครชอบวางยาพี่นะระวังตัวดีนะทุกคน Let's go วู้ฮู้ขอหน่อย หมู โอ้หมูทองเลยแกทุกคน ครั้งสุดท้ายนะทุกคนนะ มาช่วยกันรุ้นกันครับผม Let's go ยูฮู go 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 หมูหมูหมูโอ้ยยาถ่ายวะ โอ้ได้ได้ยาถ่ายมาต้องหลายเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูราคายาถ่ายนะครับผมว่า ราคายาถ่ายเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ว่าถ้าพี่ใช้เพชรซื้อเนี่ยมันจะใช้เพชรกี่บาท โอ้ยี่ห้านะทุกคนเออเราสุ่มได้ยาถ่ายมาทั้งหมดสามอันก็ใช้ประมาณเจ็ดสิบห้าเพชรก็คุ้มอยู่นะทุกคนนะเออ โอเคนะ แต่เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับผมใครวางยาถ่ายพี่นะเตรียมตัวเลยบอกเลยว่า อืมนะครับหมูตัวนี้สองร้อยกิโลนะครับผมโดนวางยาเรื่อยๆนะครับน้องชามะนาวนะครับทุกคน นี่หมูมาใหม่นะครับผมหมูที่ได้มาแวมไพร์นะครับผม นี่น้องชาแดง แล้วก็หมูไอ้นี้นะครับที่เขาส่งมานะครับชากล้วยนะครับผมชาทอง โอเคแล้วก็น้องสิริพรก็แลกมานะครับหมูอมตะนะครับผม ตั้งชื่อก่อนนะครับ น้อง ชา ชาไฟ ชา ชาไฟ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรทุกคน ชื่อไม่ออกชานู่นชานี่นะ โอเคปะเราไปทำการผสมหมูกันครับทุกคนเราจะใช้แม่พันธุ์เป็นหมูตัวไหนดี หมูแม่พันธุ์ต้องเป็นตัวนี้ตัวหลักนะครับตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ทำการผสมไปครับผมจะผสมกับใครดี ผสมกับใครดีผสมกับใครดี เอ่อผสมกับสิริพรใช่ไหม เดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวพี่ขอเลือกหมูก่อนนะครับ พี่ต้องเลือกหมูที่แพงที่สุดนะทุกคน เออเฮ้ยนี่นี่นีโอนี่มีหมูตัวนี้โอ้โหแพงมาก เอ้ยเอาละครับเอาละครับ นีโอนี่หมูแต่ละตัวนี่ห้าหมื่นทุกตัวเลยนะคน นีโอ โอ้แบบเล่นไวมากเติมเงินปะเนี่ย เออมงคลมงคลโอ้โหเดี๋ยวต้องผสมกับมงคลนะครับเดี๋ยวพี่จะผสมกับหลายๆคนนะฮะ มีนี่ธนพัฒน์นะครับผม เอออันนี้คือหมูอะไรครับ Pig's name เนี่ยมันไม่มีหมูชื่อหมูเห็นไหมผสมไม่ได้ทุกคน เออ เออเซ็ง นะครับ ปะเราไปผสมกับหมูแปลกๆกันเลยทุกคนพี่อยากได้หมูแบบแปลกๆไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เออหมูตัวนี้นะ ฮึม ไปแล้วครับ ไปดูกันครับผมว่าหมูตัวที่ผสมเมื่อกี้นะครับแปลกๆนะฮะ จะได้หมูอะไรนะครับผมทำการเร่งคลอดไปเลยนะครับทุกคน น้ำยาเร่งคลอดอยู่ไหนวะ นี่นะครับ ทีนะครับ เร่งคลอดไปอีกหนึ่งทีนะครับผม เร่งคลอดไปอีกหนึ่งที ปึ้ง ได้หมูอะไรมาอุ้ยหมูอะไรอะทุกคน ว้ายหมูอะไรอะน่ารักเกิน หมูตุ๊กตาหมีสาวโอ้โห ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยได้เป็นตัวเมียมานะทุกคนก็ดีเหมือนกัน เป็น อืมหมู ตัวไหนนะเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ที่ได้มานะครับ เอาอยู่ไหนอะทำไมหาไม่เจอ เอา ตัวไหนวะนี่เหรอเออเนี่ยหมูตุ๊กตาหมีสาวเออตัวนี้ไม่ค่อยเห็นใครมีนะทุกคน ครับ นี่ นี่มาแล้วครับทุกคนโอ้โหว้าวมา ตัวต่อไปนะครับที่จะทำการผสมนะฮะเพราะมันผสมได้อีกเหรอทุกคนเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวลองเอาตัวอื่นมาผสมดูบ้างนะทุกคน เออไอหมูเนี่ยหมูเนี่ยเอาไอหมูนี้มาผสมดูนะทุกคน ปึ้ง ไอหมูมะนาวเนี่ยเออชาเขียวมะนาวนะทุกคนน้องชาเขียวมะนาว อ่ะไปผสมกับเอ่อสิริพรดูนะ เดี๋ยวสิริพรมีตัวไหนที่มันแพงๆมั้งอุ้ยหมูอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นหมูจินนี่ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ว่ะ เออ เฮ้ยโหมีแต่หมูแบบโหดๆนะทุกคนหมูแปลกๆนั้นเลยอ่ะ อู้ว้าวว้าวว้าวตัวไหนดีนีโอหมูเต็มเลยหมูแองเจโลนะครับเป็นหมูอมตะนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิริพรก่อนนะ มงคลไหม เมื่อกี้ผสมกับมงคลไปแล้วนี่ใช่ไหม ได้ได้หมูเอ่อตุ๊กตาหมีมาแปลกๆเออจริงๆอยากหาหมูที่มันเป็น quest นะทุกคน เดี๋ยวดูนะมันจะมี quest อยู่นะทุกคนภารภารกิจ อันนี้นะภารกิจนะภารกิจรายวันหรือเปล่ากิจกรรมเออนี่นี่นี่ นี่นะทุกคนถ้าเราผสมหมูอันเนี้ยเห็นไหม เออเนี่ยหมูโจรสลัดปะหรือหมูแวมไพร์พี่พี่ไม่เข้าใจ เป็นระดับแล้วจะได้หมูตัวเนี้ยที่พี่จะผสมกับนีโอเมื่อกี้เห็นไหม เออเนี่ยหมู จอมจอนโจรเหรออ๋อหมูจอมโจรเนี่ยตัวเนี้ยผสมให้ได้หมูตัวเนี้ยนะทุกคนแล้วก็จะได้เอามาสามตัวเนี้ยมาแลกตัวนี้นะทุกคน เออมันจะแลกได้หรือเปล่ามันจะได้หรือเปล่าแล้วก็อันนี้นี่ทุกคนอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมเส้นทางหมูเศรษฐี คือมันต้องได้หมูเนี้ยสามตัวแล้วจะได้หมูตัวนี้นะทุกคนโหยากมาก ไม่รู้ว่าเอ้ยได้เพชรเดี๋ยวทุกคนได้มาสิบเพชรว่าทุกคน อ่า ได้ไปสิบเพชร ทำการสุ่มไปดิครับรออะไร เดี๋ยวไว้สุ่มครั้งหน้าดีกว่าทุกคนครั้งนี้เอาไว้เล่นครั้งหน้าดีกว่า มาไปทำการผสมหมูตัวนี้นะครับทุกคน มาผสมกับหมูตัวนี้ด้วยกันแพนเตอร์หมูสิริพรนะครับผม ปึ้งดูนะครับผมจะได้หมูอะไรนะ ปิ้วปิ้วปิ้วมาแล้วครับมาแล้วครับมา ทำการเร่งคลอดไปครับผม เร่งโตไม่ใช่เร่งคลอด เร่งคลอดไปอีกหนึ่งทีนะครับ ได้หมูอะไรมา ไหนวะ นี่นี่นี่โอ้โห หมูตัวนี้เคยได้แล้ว หมูชนเผ่าชายนะครับ ทำการเร่งโตไปเลยนะ เงินเยอะจัดอะครับ อืม เร่งโตไปเลย เร่งโตไปเลย โอ้โห เฮ้ย มีน้องหมูหิวอาหารวะ เดี๋ยวใจเย็น หมูต่อไปที่จะทำการผสมนะครับ เมื่อกี้ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ได้มาใหม่ ตัวนี้ผสมไปแล้วนะครับ เออ ตัวที่ ตัวที่ได้มาใหม่เนาะ ลองดูทุกคน นี่เพิ่งจะ เดี๋ยวให้กินอาหารก่อนทุกคน เพราะว่าน้องยังหิวอยู่ ตัวนี้เลย เร่งแดงไปเลยครับผม ปุ้ง เร่งเนื้อแดง โอเคไป เราผสมน้องนะครับ เร่งเนื้อแดงแล้วก็เอาน้องตุ๊กตาหมีไปผสมนะครับ ดูด้วยจะได้หมู ไอหมูโจรไหม หมูจอมโจรเหรอ ที่เราจะต้องการนะครับทุกคน ผสมกับหมูอะไรดี เมื่อกี้ผสมกับมง ไอ สิริพรไปแล้ว ต่อไปมงคลไหม ผสมกับมงคล เอ้ย ผสมกับนีโอดูวะ นีโอนี่มีแต่หมูโหดนะทุกคน เออ แบบ เนี่ย เห็นไหม หมูเจโร่ นี่นี่ตัวนี้เลยที่อยากได้นะทุกคน ลองผสมกับมันดูนะ หมูจอมโจรเนี่ย หมูโจรจอมจอมจอม หมูโจรจอมโหด ฮู้ฮู้ หมูแต่งงาน โอเค มา ไปดูกันว่าจะได้หมูอะไรนะครับ ตั้งท้องแล้วนะ เพิ่งได้มาเมื่อกี้เองนะ <laughs> ได้มาแล้วก็มา เอ่อ ทำการ ผสมนะครับ พึ่งนะครับผม ดูนะครับ จะได้หมูอะไรนะครับทุกคน บึ้ม ได้หมูอะไรมาทุกคน ดูดิ เฮ้ย ว้าว เฮ้ย จะบอกนั้นได้หมูจอมโจรอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ได้ตัวไหนนะ อ๋อ ได้ตัวนี้ อ๋อ มันได้หมูฟักทองนะทุกคน เออ หมูฟักทอง อ่า ได้หมูฟักทอง ครับ หมูฟักทอง หมูฟักทอง ครับ ตอนนี้จำนวนฟาร์มมีสิบห้าแล้วนะครับผม ขาดอีกสามตัวนะครับ เราต้องกลับทำการผสมอีกนะครับ หาหมูจอมโจรเหรอ หมูจอมโจรมะ ตัวนี้ปะ ตัวนี้มะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตัวไหนวะ ที่เรา ที่เราต้องหา เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูภารกิจก่อนนะทุกคน กิจกรรม ตัวนี้ เออ ที่มันเป็นคาดคาดสีแดงนี่ทุกคน ตัวไหนวะ ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่มีสักตัวเลยทุกคน เดี๋ยวไปดูบ้านนีโอก่อนนะว่ามันเป็นหมูอะไรนะ หมูตัวนี้มันบ้านนีโอ มีอยู่ มีอยู่นะทุกคน พี่เห็นอยู่นะ ดูก่อนนะครับ โอ้ดูบ้านนีโอดิทุกคน ดูหมูดิ โอ้โห ต้น โอ้โห ดูหมูแต่ละตัวดิทุกคน โอ้โห อมตะทุกตัวแล้วแบบหมูพวกนี้แบบ มันเป็นหมูทองอ่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหม โอ้อยากได้จัง นะครับ เดี๋ยวไปดูบ้านสิริพรนะครับ เอ้ยบ้านมงคล <coughs> บ้านมงคล บ้านมงคล โอ้โห บ้านมงคลไม่ได้ให้อาหารเลยทุกคน แล้วดู ดูดูหมูบ้านมงคลนี่มีหมูที่ที่เราหาอยู่ไหม ไม่มีเลยนะทุกคน เออ เอ้ย ไอหมูตัวนี้ อ๋อ โอ้มีแต่หมูโหดอ่ะทุกคน ดูดิ เนี่ย โอ้ แก๋วเลย ไปะ เดี๋ยวให้อาหารก่อนนะครับ ให้อาหารเพื่อนนะครับผม ตื่นเช้ามาไม่ต้องให้อาหารก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่ให้อาหารเองนะครับ ชอบให้อาหาร เพราะว่าได้ตังค์ <laughs> ให้อาหารแล้วก็ได้ตังค์นะครับผม นี่อาบน้ำให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม ไป เอาไปผสมพันธุ์ต่อนะครับ ตอนนี้หมูเราเริ่มเยอะแล้วทุกคนนี่ดูจัดแถว มาเราหาหมูผสมต่อครับผม เอ่อ หมูที่เป็นเป็นแบบสีส้มนี่ตัวเมียไม่มีเลยนะทุกคน เออ เมื่อกี้ใช้ตัวนี้ผสมไปแล้ว ใช้ตัวนี้ผสม ใช้ตัวนี้ผสม แต่ตัวนี้ผสมออกมาแล้วได้ดีนะทุกคนเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวพี่จะใช้ตัวนี้ผสมดีกว่า เฮ้ยหรือจะใช้หมูจอมโจรวะทุกคน ตัวไหนวะ ตัวนี้เหรอ หมูชนเผ่าสาว ไหนหมูจอมโจร ตัวนี้เหรอ อ๋อ นี่มันเป็นหมูชนเผ่าชาย หมูจอมโจรนี่ตัวนี้ อ่า เผื่อได้ เผื่อมันได้หมูจอมโจรนะทุกคน แล้วผสมกับหมูแปลกๆ ผสมกับหมูแปลกๆมั่งวะทุกคน ใครวะเนี่ย อุ้ย นี่นี่นี่พงศพัฒน์นะ เออ ผสมกับหมูตัวเนี้ยแปลกดี ไปครับผม จึ้ม ไปดูกันครับว่าจะได้หมูอะไรแปลกๆบ้างนะ ทำการเร่งคลอดไปเลย เงินเยอะจัดนะครับ ตอนนี้เหลือห้าแสนแล้วทุกคน เออ เงินลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทุกคน ปุ๊บ เล็ก อ่า ดูดิได้หมูอะไรมาทุกคน ตัวไหนอะ ได้ตัวไหนมา นี่นี่โห ได้ตัวนี้ ไอตัวนี้ ไอหมู ไอหมูสไลด์สีตัวผู้นะทุกคน เออ ชาเขียวเนี่ย หมูกินชาเขียว ตัวผู้ เฮ้อ อะไรครับนี่ <coughs> เร่งโตไปเลยนะ เป็นตัวผู้นะทุกคน พี่เคยได้แต่ตัวเมีย นี่ ตอนนี้หูหมูเราเต็มพื้นที่เยอะมากนะ นี่เมื่อกี้ได้ตัวนี้นะครับผม เป็นตัวผู้นะครับผม นี่ได้ตัวเมียมานะครับ โอเค ไปกันต่อครับผม เฮ้ย แก๋วอยู่นะ ไอตัวเนี้ย เฮ้ย ตัวนี้ปะ หมูฟักทอง เฮ้ย เอาหมูนี้ดีกว่า หมูแวมไพร์นะครับผม ผสม ปึ๊บ นะครับ ไปผสมบ้านของใครดี เฮ้ย ตัวนี้บ้านของพงศพัฒน์เมื่อกี้ไปแล้ว ผสมทุกคนเลยนะครับ ที่จะผสมบ้าน เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ ธนากรนี่มีหมูกระต่าย เดี๋ยวก่อนนะ หมูกระต่ายเหรอ นีโอ ธนาพัฒน์ ไอ้หมูเจโร่ นีโอ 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 อันนี้บ้านของ อ๋อ สรงสรัญญพงศ์ สมบ้านของสรัญญพงศ์นะครับ ปัง ไปแล้วครับผม ปึ๊บ นะครับ ไปดูกันครับผมได้หมูอะไร ตัวไหนตั้งท้องวะ ลืม ตัวนี้ตัวนี้ หมูแวมไพร์นะครับทุกคน ทำการเร่งคลอดไปเลยทุกคน คลอดไปอีกหนึ่งที่ ดูนะครับผมว่าจะได้หมูอะไรครับผมมาลุ้นกันครับ เฮ้ย หมูอะไรอ่ะ อู้ level up เลยทุกคน หมูอะไรอ่ะ นี่นี่นี่อุ้ย แจ๋วเลยทุกคน เฮ้ย หมูกากอย อุ้ย อะไรครับเนี่ย หมูตัวนี้ไม่เคยได้ทุกคน แจ๋วเลยอ่ะ โอ้ ใช้ทำการใช้น้ำยาเร่งโตไปเลยนะครับ อืม หมูกากอยทุกคน หูไม่เคยได้เลยอ่ะ แจ๋วเลย หูได้หมูกากอยนะคน เดี๋ยวให้อาหารน้องก่อน ปึ้ง เด้ง ยาเด้งเนื้อแดงไปนะครับ โอ้ย หมูกากอยทุกคนดูหมูเราแล้วครับผม อาจจะจากหมู โอ้โห โหมีหมูแปลกๆมาเยอะเลยนะครับ นี่หมูกากอยทุกคน มา เราไปผสมตัวสุดท้ายนะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับ สิบเจ็ดตัวจะเต็มแล้วนะฮะ เอาหมูตัวไหนดีนะครับผม ปึ้ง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  เอาสีม่วงดีกว่าทุกคน เอาตัวนี้ ตัวนี้ผสมไปแล้ว ได้ตัวผู้มาทุกคน เอาตัวแปลกๆ เอาตัวนี้แล้วกันอะ หมูไซคอบ นะทุกคน หมูไอ้ตัวนี้ อืม หมูตัวนี้ หมูตัวนี้ อันไหนหายากกว่ากันวะ ตัวนี้แหละ อ่ะ ตัวนี้ หมูไซคอบนะครับผม หัวจุก มา ไปผสมกับหมูไซคอบกับไซคอบเหรอ ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวผสมกับบ้านธนา ธนากรอ่ะ บ้านธนากร ธนากร ธนพัฒน์ นีโอธนพัฒน์ ทำไมชื่อมันแปลกๆวะทุกคน ชื่อแต่ละคนมันคล้ายๆกันนะ ธนากร ธนพัฒน์ เออ มงคล เออ ผสมบ้านมงคลไหม เมื่อกี้พี่ยังไม่ผสมบ้านมงคลเลยใช่ไหม อันนี้บ้านของธนพัฒน์ มงคล เออ อ่ะ ผสมกับหมูมงคลดีกว่าทุกคน หมูบ้านมงคลนะครับ ทุกคนก็คือหมูไอไอเนี้ย หมูแพนด้าเหรอ นี่นะทุกคน แพนด้า อะไรเนี่ย แพนด้าสุดโฉดนะครับ ไปเลย โอ้โห หมูแต่งงานนะครับ <laughs> หมูมีผัวได้แล้ว มา ดูการตั้งครรภ์ครั้งนี้นะครับ ว่าจะได้หมูอะไรนะครับ ทำการเร่งคลอดไปเลย อุ้ย น้ำยา ซื้อน้ำยาเร่งคลอดก่อนนะ พี่มีเยอะครับน้ำยาเร่งคลอดก็มาดิครับ ปึ้ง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  ปึ้งปึ้งซื้อไปเลยโถเงินเยอะจัดเฮ้ยเหลือสองแสนแล้วทุกคน เงินเหลือสองแสน โอเคเดี๋ยวต้องประหยัดเงินแล้วคันนี้นะครับ เพราะเราทำการเพาะหมูไว้เยอะมากนะทุกคน ทำการเร่งคลอดไป ปึ้ง ได้หมูอะไรมาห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 าสิหาสิ หมูอะไรวะอยู่ไหนวะ นี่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 มันแอบอยู่ตรงนี้โอ้โหได้หมูโจรสาวทุกคน นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้อ๋อมันจะเป็นอ๋อเป็นหมูโจรสาวเหมือนตัวนี้เลยนะ หมูโจรสาวอีกแล้วทุกคนโอ้โหมันทำ quest ได้ปะเนี่ย น้ำยาเร่งคลอดน้ำยาเร่งโต พี่มีเยอะครับน้ำยาครับบอกเลย มา เร่งโตไปเลยจ้ะ อืม น้ำยาปรับยีน ไหนน้ำยาปรับยีน <laughs> โอเคนี่ครับอืมเป็นไงล่ะ ได้มาเพียบเลยทุกคนดูดิเต็มแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผสมพันธุ์ไม่ได้แล้วสิ มันเต็มแล้วทุกคนเออสิบแปดแล้วครับทุกคนอ่าหมูเต็มสิบแปดตัวแล้วทุกคนโอ้โห อาณาจักรหมูพี่เป็นไงล่ะครับให้อาหารฟรีนะครับผม โอ้โห ก็มาดีครับเลเวลสามสองนะทุกคนมันก็จะอัปเกรดบ้านเอ่อยังไม่ได้นะทุกคนนี่อัปเกรดตอนนี้อัปเกรดเลเวล บ้านก่อนนี่อัปเกรดเนี่ยสามห้านะทุกคนใช้เงินสี่แสน ตัวนี้ อัปเกรดได้ประมาณเลเวลสี่ห้านะคนใช้เงิน ห้าล้านเหรอทุกคนห้าล้านเก้าโอ้โหโคตรเยอะ โอเคต่อไปนี้ต้องเก็บเงินยาวๆแล้วทุกคนเออเก็บเงินยาวๆแล้ว แล้วก็จะขายหมูออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ทุกคนก็ทุกคนก็มาผสมหมูกับพี่ได้นะครับผมเนี่ยหมูตัวพี่พี่มีเยอะนะครับนี่หมูตัวผู้ หมูตัวพี่ <laughs> หมูตัวผู้นี่ครับนี่นี่หมูแพนเตอร์นะครับผมมีหมูแปลกๆเนี่ยนะครับผมมาผสมกับหมูพี่ได้ครับผมเป็นไงล่ะครับอาณาจักรหมูของพี่เป็นไงล่ะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมชมบ้านเพื่อนๆก่อนนะครับผมอันดับหนึ่งก็คงเป็นนีโอนะครับผมมีคนขอมาไหม ขอมาได้นะครับผมนี่ ไอ ดี ไอ use ไอ ดี ตรงนี้พี่นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้ลิงก์เอ่อคลิปนี้นะครับผม copy ไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับผม ดูบ้านของ พงศพัฒน์ เออ อย่าวางยานะ <laughs> พิมพ์บอกเลยอย่าวางยานะนี่โอ้บ้านเขานะครับนี่เป็นไง ไปดูบ้านของเบญจวรรณนะครับผม เมื่อกี้ใครวางยาพี่นะชื่อคุ้นๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะอะไรครับเนี่ยหมูหายไปไหนหมด <laughs> หมูหายไปไหนหมดบ้านเบญจวรรณครับบ้านโนซิมนะฮะ แล้วก็บ้านของธนพัฒน์นะครับ อือ หมูหิวเหรอ <laughs> เฮ้ยขโมยได้ว่ะทุกคนอ้าวขโมยได้ว่ะทุกคนจำได้นะธนบัตรเคยขโมยหมูพี่อะครับทุกคน พี่อยากได้หมูตัวนี้ครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยกดขโมยยิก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  ขโมยได้ไหมอ่ะขโมยได้ไหมอ่ะ <laughs> ขโมยได้นะครับแต่ไม่ขโมยนะครับบอกเลยว่าแบบเออพี่แบบ คนดีอะครับทุกคนเออพี่ไม่ขโมยอะครับเห็นไหมขโมยได้ทุกคนเนี่ยกดที่มือไหม มันยังขโมยไม่ได้นะเออต้องต้องวางยาอีกรอบไหม <laughs> โอเคปะพี่อย่าบอกบอกเลยนะพี่มียาเยอะนะครับทุกคนเออเนี่ยเห็นไหม ใครจะขโมยก็ใครอยากวางยาก็เจอได้ครับปะให้อาหารก่อนครับผม ปึ้งอ่า มีไก่ครับ เออ มา แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็จะหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้วเข้ามาเยี่ยมชมบ้าน เอฟ ซี เท่านั้นนะครับ ดูบ้านสิริพรนะครับผม บ้านสิริพรเลเวลยี่สิบเก้าแล้วอุ้ย เนี่ยได้มาได้ไงอ่ะคนงงอ่ะสิริพรได้มาได้ไงอ่ะทั้งทั้งที่เลเวลน้อยกว่าพี่นะ เออ แบบมีหมูแบบว่า หมูแบบ หมูทองได้ไงอ่ะเออแบบงงเลยอ่ะ สิริพรผสมแล้วได้มาทุกคน ไม่รู้ผสมละผสมอะไรกับอะไรไม่รู้อ่ะ เออแบบว่า <coughs> ผสมแบบหมูแปลกๆอ่ะทุกคน เออ โอ้แบบอยากได้จัดอะครับเนี่ยหมูทองอ่ะเอ้ยอะไรครับเฮ้ยหมูตัวนี้ก็มีเหรอเนี่ยอุ้ยได้มาได้ไงวะ เฮ้ยไอหมูตัวเนี้ยที่มันทำ quest ไงทุกคนเนี่ย ต้องมีสามตัวนะทุกคน มันมีสามตัวเราก็จะทำ quest ได้ทุกคน ดู quest นะ ดูนะ quest ดู quest ดู quest นี่กิจกรรมนะครับแล้วก็กดเลื่อนเลื่อนไป นี่เห็นไหมใช้สามตัวนะครับแลกไอ้ตัวนี้หนึ่งตัวนะเป็นหมูลึกลับระดับลึกลับแล้วนะทุกคน โหแบบโหอยากได้อะครับ เอามาจากไหนกันเนี่ย ไปดูบ้านของธนากรนะครับ โหบ้านหมูตรงหมูตายนะทุกคนเห็นไหม น้องไม่ได้เข้ามาดูบอกว่าน้องไม่ได้เล่นเลยนะทุกคนนะ เออ พี่ก็อยากดูแลให้นะแต่แบบ คือยังไงอะ พี่แบบ หมูตายอะพี่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอะทุกคนแล้วน้องก็ไม่ได้เล่นแล้วพี่ก็ไม่รู้จะช่วยทำไมนะเพราะว่าน้องไม่ค่อยได้เล่นนะเออเข้ามาก็แบบว่าไม่ค่อยได้เลี้ยงพี่ชุบไปก็ไม่ได้เลี้ยงอยู่ดีนะทุกคน เออพี่ก็จะแค่แค่ให้อาหารเฉย นะทุกคน ช่วยให้อาหารได้นะ แต่คงไม่ได้ชุบแล้วนะครับทุกคน เพราะหมูมันตาย ตายไปหลายตัวแล้วแล้วก็โดนขโมยไปหลายตัวแล้ว จำได้ว่าหมูจริงๆหมูน้องมีเยอะกว่านี้ น่าจะโดนขโมยไปเยอะแล้วแหละ นะทุกคนโอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคน บ้านปุ๋ยสุภาพรนี่บ้านของปุ๋ยปุ๋ยนี่คือน้องสาวของใครนะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ขโมยบ้านปุ๋ยได้นะพี่จำได้แล้วว่าปุ๋ยอะ ทำการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวางยาพี่นะพี่ขโมยหมูปุ๋ยได้นะครับ จริงๆพี่ขโมยได้นะแต่ว่าบ้านหมูบ้านพี่มันเต็มไงก็เลยกดขโมยไม่ได้เออ เออขโมยไม่ได้ทุกคน มาก็น่าจะไม่มีอะไรนะทุกคนเออ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะทุกคนไม่มีอะไรละเออ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ยอาหารอยู่ไหนเอ้า ทำไมอาหารไม่มีอ่ะ ทุกคน เฮ้ย ทำไมซื้ออาหารไม่ได้ อ๋ออะไรครับเนี่ยอ๋อมันเป็นฟาร์มของเขานะครับ โอเคน่าจะหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมให้อาหารก่อน น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาอัปเดตฟาร์มนะครับ โอ้ฟาร์มแบบว่ายิ่งใหญ่นะครับมีฟาร์มขยายฟาร์มได้แล้วนะทุกคน โอเคไม่มีอะไรนะครับก็เมื่อกี้บ้านสุอะไรนะบ้านของปุ๋ยดูบ้านของพงศพัฒน์นะครับ พงศพัฒน์ ปึ้งหูหมูเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอะไรครับเนี่ยโดนวางยานะทุกคน <laughs> หมูน่ารักเลยนะครับ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรละแค่นี้แหละครับนี่ เดี๋ยวก่อนมีอะไรมาตรงนี้ขึ้นสีแดงๆนะทุกคน ประกาศข่าวสาร อ๋อมีคนผสมหมูพี่ด้วยนะครับผมมงคลเอ่อ พี เค เอช โลกนะครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็จะอัพลงช่วงเย็นๆนะครับผมพี่จะอัพคลิปเย็นๆดีกว่านะครับผมประมาณ ห้าหกโมงเย็นเนาะมันจะได้มีเวลาดูกันครับผมทุกคนก็เรียนออนไลน์นะครับผมขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะครับผมสู้ๆสู้ๆนะครับผมผ่านโควิดไปด้วยกันแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผม <laughs> ทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วย บ๊ายบายครับผม เอฟ ซี ทุกคนแล้วเจอกันครับผมโอ้ยอาณาจักรหมูพี่ครับเยอะเยอะมากครับหุยอย่าวางยาพี่นะ โอ้ยโอ้โหไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
Гуччи, Прада, Луи, на мне только Фенди, Гуччи. Мне звонят из улиц, перестань липнуть, я не улиц. Катим, катим, крутим, крутим любовь, тачки.